อยากลดพุงอย่าเพิ่งไปซิทอัพนะคะ เพราะจะทำให้เสียเวลาเปล่าค่ะ ผิวหนังของเราจะมีทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ ชั้นแรกจะเป็นชั้นไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังของเราค่ะ ส่วนชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นชั้นของกล้ามเนื้อ ซึ่งทุกคนมีอยู่แล้ว และทุกคนก็มีซิกแพคอยู่แล้วนะ ส่วนชั้นที่สามเนี่ยเขาเรียกว่าชั้น visceral fat หรือไขมันในช่องท้องค่ะ ที่เป็นไขมันที่เกาะตามอวัยวะภายในต่างๆในร่างกายของเราค่ะการที่เรามีพุงนี่ค่ะ มันมาจากการที่เรารับประทานอาหารที่มีพลังงานแล้วก็แคลอรี่เกินค่ะ มันก็เลยเกิดการสะสมไขมันใต้ชั้นผิวหนังของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากที่จะลดพุงเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปซิทอัพนะคะ แต่ให้เราไปเริ่มปรับ สี่ อย่างนี้ค่ะ สิ่งแรกนะคะ ให้เราไปปรับที่การกินค่ะ หรือปรับที่โภชนาการอาหารเป็นอันดับแรกเลย ไขมันนะคะที่มันสะสมใต้ชั้นผิวหนังของเราเนี่ยไม่ได้มาจากการกินไขมันอย่างเดียวนะ หลักๆแล้วมาจากการที่เราบริโภคพวกคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่มากจนเกินไปค่ะ ถ้าอยากลดไขมันที่พุงเราต้องทำให้ร่างกายค่ะ เอาไขมันที่พุงเนี่ยไปใช้เป็นพลังงานให้ได้ ด้วยการลดสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตลงค่ะ คาร์โบไฮเดรตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวแป้งน้ำตาลต่างๆ แล้วก็ลดขนมหวานน้ำหวาน หรือก็เครื่องดื่มที่มีความหวานทุกชนิดลงไปค่ะ เพื่อให้ร่างกายได้เปลี่ยนจากการใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลเนี่ยให้เปลี่ยนมาใช้ไขมันสะสมที่อยู่ในร่างกายของเราค่ะ ทานสารอาหารให้ครบห้าหมู่ ทานสิ่งที่มีประโยชน์กับร่างกายของเราค่ะ แล้วร่างกายจะค่อยๆลดไขมันที่พุงของเราลงไปเองค่ะ ต่อมาข้อสองค่ะทำ ไอ เอฟ หรือจำกัดเวลาในการทานของเราค่ะ เราควรมีช่วงกินแล้วก็ช่วงอด เราไม่ควรทำให้ร่างกายเราอิ่มอยู่ตลอดเวลาค่ะ พอช่วงที่เราอดหรือช่วงที่เราเว้นช่วงในการกินอาหารของเราเนี่ยค่ะ มันจะมีส่วนทำให้ช่วงเวลาท้องว่างเนี่ยทำให้ร่างกายสามารถดึงไขมันส่วนเกินเอามาใช้เป็นพลังงานแทนได้ แต่ถ้าเรายังกินจุกจิกอยู่กินระหว่างมื้ออยู่ ร่างกายก็จะไม่สามารถลดไขมันที่พุงได้เลย เพราะร่างกายต้องไปใช้พลังงานจากของใหม่ที่เรากินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นเองค่ะ ส่วนการทำ ไอ เอฟ เนี่ยถ้าอยากให้ได้ผลดีนะ เราต้องเว้นช่วงในการกินนะคะ หยุดกิน สิบห้า ชั่วโมง นับตั้งแต่หลัง หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็นับไปอีก สิบห้า ชั่วโมงค่ะ มื้อแรกเราจะเริ่มทานอยู่ที่ เก้าโมงเช้าค่ะ แล้วหลังจากที่เรารับประทานอาหารเช้าไปแล้วนะคะ ให้เรานับไปอีก สี่ ชั่วโมงค่ะ เราจะรับประทานอาหารมื้อกลางวันหรือมื้อที่สองค่ะ มื้อที่สองทานเสร็จกี่โมงก็นับไปอีก สี่ ชั่วโมงเช่นกันค่ะ ก็ให้เป็นมื้อเย็นมื้อสุดท้ายนั่นก็คือจบไม่เกิน หกโมงเย็นค่ะ ช่วงเวลา สี่ ชั่วโมงระหว่างมื้ออาหารเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายสามารถดึงไขมันที่พุงเอามาใช้เป็นพลังงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำ ไอ เอฟ ลดการทานระหว่างมื้อค่ะ จะสามารถลดไขมันที่พุงเราได้ ต่อมาข้อที่สามค่ะ สมดุลการเผาผลาญในร่างกายของเราให้ดีค่ะ เราจะสมดุลการเผาผลาญร่างกายของเราให้ดีได้ยังไง นั่นก็คือเราต้องรับประทานสารอาหารให้เพียงพอค่ะ อย่าทานน้อยค่ะ การเผาผลาญของเราเนี่ยมันจะสูงขึ้น ก็ต่อเมื่อเรารับประทานสารอาหารเข้ามาให้เพียงพอค่ะ แต่คนที่มีระบบการเผาผลาญที่ต่ำลงหรือพังลงเนี่ยมันก็คือคนที่รับประทานอาหารน้อยมากจนเกินไปค่ะทำให้ร่างกายได้รับแหล่งพลังงานที่ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นค่ะ ควรทานสารอาหารให้เพียงพอในทุกมื้ออาหาร แล้วก็ทานสารอาหารให้เพียงพอในทุกๆวัน แล้วก็พยายามขยับที่ร่างกายบ่อยๆ สม่ำเสมอ เพื่อทำให้ร่างกายได้มีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆค่ะ มันจะส่งผลให้มวลกล้ามเนื้อเราเนี่ยได้ใช้งานอยู่ตลอดเวลา ก็จะส่งผลให้เตาเผาร่างกายเรามันสูงขึ้นได้ สารอาหารมีส่วนสำคัญมากๆกับระบบการเผาผลาญในร่างกายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าอดอาหาร อย่าทานน้อยค่ะ และจะลดไขมันที่พุงได้ ข้อที่สี่ การนอนที่ดีค่ะ เชื่อไหมว่าการนอนดีเนี่ยช่วยลดไขมันที่พุงได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่นานมากที่เราไม่รับสารอาหารอะไรเข้ามาเลย ร่างกายก็จะใช้ไขมันที่พุงเนี่ยค่ะเอาไปเผาผลาญเป็นพลังงานได้ดี ยิ่งช่วงหลังสี่ทุ่มเป็นต้นไปไปจนถึงตีสองค่ะ ร่างกายหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาซ่อมแซมร่างกายแล้วค่ะ มันจะมีส่วนทำให้มวลกล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นทำให้การเผาผลาญเราสูงขึ้นได้จากการที่เรานอนหลับ และช่วงเวลาที่เรานอนค่ะ ร่างกายที่หลั่งกลูคากอนออกมานะคะ เพื่อเอาน้ำตาลส่วนเกินร่างกายของเราค่ะ เปลี่ยนไปเป็นกลูโคส แล้วก็ส่งให้ร่างกายเอาเผาผลาญเป็นพลังงานในช่วงเวลาที่เรานอนหลับ แต่ถ้าเรานอนดึกหรือเรานอนน้อย มันจะส่งผลเสียกับมวลกล้ามเนื้อเราค่ะ แล้วก็จะส่งผลเสียไปจนถึงระบบเผาผลาญร่างกายของเรา และร่างกายก็จะไม่สามารถเอาไขมันนะคะ ที่สะสมที่พุงเราเนี่ยมาใช้เผาผลาญเป็นพลังงานได้ช่วงเวลาตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากลดไขมันที่พุงการนอนต้องดี นอนให้ได้ แปด ชั่วโมงนะคะ นอนตั้งแต่ สี่ทุ่มค่ะ ทุกคนทำทั้งหมดตาม สี่ ข้อนี้นะคะทำให้ร่างกายเราเกิดความสมดุลค่ะ แล้วเราค่อยไปเพิ่มกิจกรรมในการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยถ้าอยากลดพุงไม่ต้องซิทอัพอย่างเดียวนะ ให้ออกให้ครบทุกส่วนในร่างกายของเราค่ะ เพื่อทำให้มวลกล้ามเนื้อเราแข็งแรง แล้วร่างกายเราจะสามารถดึงไขมันทุกๆส่วนในร่างกายเราเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานได้ โดยเฉพาะไขมันที่พุงค่ะ ส่วนใครนะคะสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักแชทส่วนตัวสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ โค้ชเจี๊ยบมีโปรแกรมให้กับเพื่อนๆอยู่นะคะ